まだ終われない夢が描く空の光、この手で掴もうと誓いを立てる Now we are 明日のために君は何を空に見たのだ。時代の輝き探してか。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง MoMoJangCH Channel นะครับผมก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับผมกับการอัปเดตเนื้อเรื่องบทใหม่ เนื้อเรื่อง 16 นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเข้มข้นนะครับผมในส่วนของการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมพร้อมกับกิจกรรมซีซั่น 13 นะครับผมพร้อมกับตัวละครใหม่กับกิจกรรมใหม่อีกมากมายนะครับผมก่อนจะไปรับชมเนื้อหานะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคนที่กดแล้วก็ let's go นะครับผม ภาพรวมนะครับผมของกิจกรรมซีซั่น 13 ที่กำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้นะครับผมนอกจากเนื้อเรื่องบทใหม่นะฮะเราก็ยังมีตัวละครใหม่นะครับผมอย่างเฟอร์โกเรียนทูตไฟนะครับผมตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็นเฟอร์โกเรียนตัวใหม่นั่นเองนะครับผมที่มาพร้อมกับพลังซารามันเดอร์นั่นเองนะครับผมพร้อมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังมีกิจกรรมจำกัดเวลานะครับผมบัตรพระบอสหน่วยก็มาด้วยเช่นกันและก็จะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบุกตะลุยที่ทำให้เราลงหอ10ชั้นเพื่อได้รับของรางวัลอีกมากมายและก็จะมีหอคอยผู้พิชิตนะครับผมก็สามารถไปไว้คว้ารางวัลกันได้และยังมีในส่วนของตัวคอนเทนต์ใหม่นะครับผมเป็นคอนเทนต์ถาวรนะครับผมเป็นปะทะบอสรายวันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวบอสนั้นจะมีเปลี่ยนไปทุกๆวันทุกๆวันและสามารถลงได้สูงสุดถึง10 ครั้งต่อวันเมื่อเพื่อนๆเนี่ยสามารถได้รับรางวัลและก็ไปแลกของได้นั่นเองนะครับผมซึ่งบอสจะมีอะไรบ้างเราไปรับชมกันเลยครับผม ตัวของบอสรายวันนะครับผมก็จะได้แก่ตัวของไรอาเติร์ดไอล่าง3ตานะครับผมที่ให้เราได้สู้กันนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวแจ็คเดอะริปเปอร์แล้วก็ตัวเวโตสีเขียวนะครับผมที่จะได้ buff ด่านนี้นั่นเองนะครับผมต่อไป ราดอสนะครับผมตัวละครที่เป็นบอสที่วุ่นวายมากที่สุดนะครับผมก็มาเป็นบอสรายวันด้วยเช่นกันโดยตัวละครที่คุณก็จะมีตัวของเคียโตะและก็โกรสว่ายน้ำนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นแรงกิสวอร์ดนะครับผมตัวละครที่คุณก็จะเป็นยามิกับชาลอตว่ายน้ำตู้ณปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผม และก็จะมีฟานเซลตัวละครอาจารย์ของแอสซาและอาจารย์ของตัวมาร์คนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครที่ได้รับ buff ก็จะเป็นตัวของยามิคุณครูและก็ริวนั่นเองนะฮะ และก็จะมีในส่วนของตัวลูกศิษย์อย่างตัวของมาริเอร่านะครับผมตัวละครที่ได้รับ buff ก็จะเป็นนิโมปาร์ตี้และก็แอสซาชุดนักเรียนนั่นเองและก็มาถึงบอสของพี่มาร์คของเรานั่นเองนะฮะตัวละครที่ได้ buff ก็จะเป็นตัวชาร์ลอตเซเลโมนีและก็ตัวไรอาร่างสีเขียวนั่นเองและก็ตัวสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากลิสนะครับผมตัวละครที่ได้รับ buff ก็จะเป็นโนเอลฮาราวินและก็รัก Ceremony นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวกิจกรรมบอสรายวันนะฮะเรียกได้ว่ามีบอสไม่ซ้ำหน้าให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตบตีและแข่งขันกันทุกวันนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวอีเวนต์ถัดไปกันบ้างครับ อีเวนต์ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์ Side Story นะครับบททดสอบแห่งสลามันเดอร์นะครับผมที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยได้รับของอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสร้อยยกระดับ แล้วก็อุปกรณ์แล้วก็เพชรแล้วก็ตั๋วสุ่มแล้วก็ใบปลดการ์ดนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถมาลุยกันได้เพื่อทำการเก็บของแล้วก็ไปแลกรางวัลกันได้นั่นเองนะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวไฮไลท์สำคัญนะครับผมอย่าง skill ของเฟอร์โกเรียนตัวใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เริ่มจากค่า status เริ่มต้นของโฟโกเรียนนะครับผมเลเวล100นะครับผมจะมีพลังโจมตี 3,420 พลังโจมตีเวท 13,260 นะครับผมพลังป้องกัน 4,207 และ HP อยู่ที่ 54,500 อยู่ระดับกลางๆเลย ACC ก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับผม 210 Damage Res 201 Cri Rate 35 Cri Dam 40 นะครับผม speed 103 นะครับผมและก็เจาะเกราะนะครับผมอยู่ที่ 122 นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าค่า status ก็ speed ก็ไม่ได้เยอะและก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนั่นเองนะครับผมต่อไปเราจะไปดูในส่วนของทางด้าน passive กันบ้างนะฮะ เริ่มจาก passive ติดตัว LR กันก่อนเลยนะครับผมเมื่อเริ่มต้นต่อสู้นะครับผมจะให้ผลเพลิงซาลามันเดอร์ให้กับตัวเองเป็นระยะเวลา 2 turn นะครับผมโดยเอฟเฟกต์ buff ของเพลิงซาลามันเดอร์เนี่ยเมื่อทำการโจมตีในช่วงเอฟเฟกต์มีผลอยู่นะครับผมจะให้ผลฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า 50% ของพลังโจมตีเวทของตัวเอง และทำให้ผลลดความเสียหายอีก 30% นะครับผมเมื่อทำการโต้กลับช่วงที่มีเอฟเฟกต์ผลนี้อยู่นะครับผมจะทำการทำ damage โจมตีเพิ่มเติมนะครับอีก 120%ของพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทใส่ศัตรูทั้งหมดเท่ากับว่าตัวเฟรโกนะครับผมหากมี buff ของสลามันเดอร์อยู่นะครับผมจะสามารถทำ damage ดูดเลือดได้ และก็มีในส่วนของการลดความเสียหายได้ และทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อทำการเคาน์เตอร์และยังมี buff ผลนี้อีกนะครับผมจะสามารถยิง damage เพิ่มเติมเป็น damage เป้าหมู่นะครับผมอีก 120%ของพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทด้วยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เป็นสายเคาน์เตอร์ที่รุนแรงมากๆเท่าจากที่เราอ่าน skill กันเลยนะครับ ต่อไป มาดูในส่วนของการปลด เลเวล 125 กันบ้างนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของตัวค่าพลังชีวิต และก็ค่าพลังป้องกัน และก็ ACC เช่นเดียวกับตัว damage ทั่วไปนั่นเองนะครับผม และก็เอฟเฟกต์2ดาวนะครับผมเมื่อได้รับความเสียหายนะครับผมหาก Attacker ได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับผมเผาไหม้อยู่ จะทำการโต้กลับ ก็คือถ้าเกิดเมื่อโดนโจมตีนะครับผมและ Attacker ได้รับความเสียหายต่อเนื่องจากเผาไหม้ จะทำการโต้กลับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนภาษาไทยให้มันอ่านชัดเจนกว่าเดิมเพราะว่าอันเนี้ยมันยังตีความหมายได้หลายๆความหมายนะครับผมแต่ตามที่เข้าใจก็คือนะครับผมเมื่อได้รับความเสียหายนะครับผมและหาก Attacker นะครับผมได้รับความเสียหายต่อเนื่องเผาไหม้อยู่ก็คือตัวที่ตีมานะครับผมใส่เราและเขาเป็น attacker นะครับผมและเขามีเอฟเฟกต์เผาไหม้อยู่เราจะทำการโต้กลับอัตโนมัตินั่นเองนะครับถ้าเกิดแปลความตรงๆนะ skill ตอนนี้จะแปลได้แบบนี้นั่นเองนะครับผมต้องไปรอรับชมตอนเกมเปิดที่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเหมือนตอนโดโรธีหรือเปล่านะครับผมเอฟเฟกต์5ดาวนะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้หากจอมเวทพันธมิตรมีการเล่นสีแตกต่างกันจะได้รับผลอมตะให้กับตัวเองเป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอาจจะเรียกได้ว่า ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า สำหรับผมนะครับผม2 turn น้อยเกินไปนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดไปเจอเกมยื้อหรือว่าทีมที่ไม่ใช่ทีมของ Black Asa Black Divider เนี่ยนะครับผมสถานการณ์น่าจะไม่เป็นใจให้เราอยู่รอดได้นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีข้อดีและก็ข้อเสียแตกต่างกันไปถ้าเกิดไปเจอกับแอตตาก็คิดว่าน่าจะโอเคเพราะว่าเอฟเฟกต์อมตะมันแสดงผลเลยนะครับทำให้ Black Asa ไม่สามารถรบ ความสามารถนี้ได้ทำให้เฟโกสามารถต่อกรกับ Black Asa Black Divider ในระยะ2 turn แรกได้แบบจังๆซึ่งหน้าเลยนะครับผมทำให้ตัวเฟโกมืดเนี่ยนะครับผมไม่เกรงกลัวต่อ Black Asa Black Divider เพราะ Black Asa Black Divider หรือตัวละครอื่นๆที่มีความสามารถปิดผนึกอมตะ เมื่ออมตะมันแสดงผลไปแล้วเขาจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมเราก็ยังจะเป็นอมตะได้อยู่นั่นเองนะครับผมต้องไปดูในเกมนะว่าเอฟเฟกต์นี้นะครับผมมันจะแสดงผลเป็น buff อมตะขึ้นมาเลยหรือเปล่าหรืออมตะอันนี้มันจะให้ผลแตกต่างจากอมตะอันอื่นนะครับผมเราต้องไปรอดูในเกมอีกทีนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่ผมคิดตัวละครเฟโกเนี่ยเรียกได้ว่าแก้ทาง Black Asa Black Divider ได้ค่อนข้างดีถ้าเกิดเอฟเฟกต์อมตะมันทำงานเลยนะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับผม skill ที่ 1 เสาเพลิงนะครับผมให้ผลยั่วยุกับศัตรูเป็นระยะเวลา1 turn นะครับผมให้ผลเมื่อโต้กลับด้วยก็คือถ้าเกิดเมื่อโต้กลับก็จะทำการใช้งานเอฟเฟกต์ยั่วยุนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมหากตัวเองไม่มีผลของพลังเพลิงแห่งซาลามันเดอร์นะครับผมอยู่เมื่อทำการโต้กลับจะได้ buff เพลิงซาลามันเดอร์กลับมานั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเล่นคู่กับเอฟเฟกต์2ดาวได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับผมในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ ที่1นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเคาน์เตอร์ปุ๊บนะครับผมและก็ไม่มี buff ของซาลามันเดอร์อยู่เขาก็จะได้ buff ซาลามันเดอร์กลับคืนมานั่นเองนะครับเพราะว่าในส่วนของตัว passive LR นะครับผม buff ซาลามันเดอร์ไม่ได้อยู่ถาวรนั่นเองนะครับผมและก็สร้างความเสียหายต่อเนื่องเผาไหม้ใส่ศัตรูเป็นระยะเวลา2 turn นะครับการโจมตีเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะ ต่อไป skill ที่ 2 ครับลมหายใจแห่งซาลามันเดอร์นะครับผมโจมตีพร้อมกับ buff เพิ่มความเสียหายนะครับ 40% ตามความเสียหายต่อเนื่องเผาไหม้ที่ศัตรูได้รับอยู่นะครับผมเป็นการโจมตีใส่ศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมและก็มีการเพิ่มความเสียหาย 40% ตามเอฟเฟกต์เผาไหม้นั่นเองนะครับผมหากศัตรูมีเอฟเฟกต์เผาไหม้อยู่นะครับผม จะสร้างในส่วนของตัวเอฟเฟกต์เผาไหม้ใส่ศัตรูที่กำหนดและศัตรูที่อยู่ติดกันเป็นระยะเวลา2 turn ก็คือเมื่อเราทำการโฟกัสใส่1ตัวไอตัวข้างๆตัวที่เราโฟกัสเนี่ยก็จะโดน damage เผาไหม้เพิ่มขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไป Ultimate Skill นะครับราชาสิงโตคำรามเป็นการโจมตีแบบ damage หมู่นะครับผมพร้อมให้ผล buff เพิ่มพลังโจมตีเลเวล3นะครับผมอยู่ที่ 50% นะครับผมเป็นระยะเวลา2 turn พร้อมทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะยังให้ผล buff เพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตเลเวล5ทำให้เราเนี่ยสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตและก็ heal หรือว่าดูดเลือดเนี่ยแรงขึ้นถึง 60% นะครับเป็นระยะเวลา2 turn และทำการสร้างความเสียหายต่อเนื่องเผาไหม้ใส่ศัตรูอีกเป็นระยะเวลา2 turn นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เน้นเปิด ulti ก่อนเลยเพื่อทำการ buff ก่อนนะฮะและก็เรามี buff สลามอนดงซาลามเดอร์เงี้ยเราเข้าตรงเคาน์เตอร์แล้วก็ทำการฟื้นฟูพลังชีวิตกลับมาเรียกได้ว่าเป็นตัวปวดมากๆเลยในส่วนของตัวเฟโกเรียนนะครับผมต่อไปนะครับ skill ประสานนะครับผมการโจมตีประสานจะทำการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมและสร้างความเสียหายต่อเนื่องหากตัวเองนะครับผมได้รับผลของตัวเพลิงแห่งซาลามันเดอร์อยู่นะครับผมสร้างความเสียหายต่อเนื่องใส่ศัตรูนะครับผม2ชิ้นนั่นเองนะครับผมก็จากชิ้นเดียวก็กลายเป็น2ชิ้นอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะฮะก็โดน burn ไปเลยนะฮะในส่วนของตัวศัตรูถ้าเกิดเรามี buff อยู่นะต่อไปนะฮะก็จะเป็นเอฟเฟกต์การ์ดกันบ้าง ต่อไปเอฟเฟกต์การ์ดนะครับผมก็หน้า skill นะครับผมต่อไปจากนี้ต่อไปจะไม่มีใครขวางทางฉันได้อีกแล้วนะครับผมก็เป็นการ์ดของเฟโกนั่นเองนะฮะซึ่งจะเล่นคู่กับ skill ที่ 2 นั่นเองนะฮะจะได้รับ skill เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมหากตัวเองมีรับ buff ผลของเพลิงซาลามันเดอร์อยู่นะครับผมจะทำการขยายระยะเวลา buff ผลของตัวซาลามันเดอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก1 turn ก็คือ buff ซาลามันเดอร์เปิดเกมมาเรามี2 turn ใช้ skill ที่ 2 ก็จะขยายอีก1 turn นั่นเองนะครับผมและก็ passive ติดตัวของกิมมัวนะครับผมหากตัวเองนะครับผมมีผล buff ของตัวเพลิงซาลามันเดอร์อยู่จะมีโอกาสขั้นต่ำนะครับผมเมื่อทำการเคาน์เตอร์นะครับผม 55% นะครับผมจะทำการโจมตีเพิ่ม พร้อมเพิ่มกับความเสียหาย อีก 20% ที่ทำได้ รอ 5 ดาว จาก 20 เป็น 50 จากโอกาส 55 กลายเป็น 100 ก็คือถ้าเกิดมี buff เพลิงซาลามันเดอร์อยู่แล้วก็ทำการเคาน์เตอร์นะครับผมจะมีโอกาสที่จะทำการโจมตีเพิ่มเติม กลายเป็นว่าจะทำการโจมตีเพิ่มเติม 3 ครั้งเหรอ กลายเป็นว่าเคาน์เตอร์ที 3 ครั้ง เป็นการโจมตีเดี่ยว 2 เป็นการโจมตีหมู่ 1 เท่าที่ผมเข้าใจนะครับผมอันนี้คือผิดถูกยังไงเดี๋ยวรอเราเข้าไปในเกมอีกทีเพราะว่าในส่วนของตัวข้อมูล creator นะครับผมอาจจะมีการปรับเล็กน้อยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเท่าที่อ่านตอนนี้นะครับผมในส่วนของตัวเฟรโกเรียนธาตุมืดตัวนี้เป็นตัวละครสาย attacker ที่เรียกได้ว่า น่าใช้งานมากๆนะครับผมและถ้าเกิด 5 ดาวได้เนี่ยอาจจะพอฟัดพอเหวี่ยงสู้กับตัวละคร Black Asta ได้เลยถ้าเกิดผลของตัวเอฟเฟกต์อมตะมันทำงานเลยอย่างที่ skill มันบอกนะครับผมก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูเชิงกันตอนเกมเปิดแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นผมน่าจะสุ่มแน่นอนเนาะแล้วก็เซิร์ฟไทยก็ตามมีตามเกิดนะครับผมถ้าเกิดพอผมก็จะอัดแน่นถ้าเกิดไม่พอผมก็จะไม่อัดแน่นนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเจ็บปวดกับการทำตัวของ No e v e r c u r y 5 ดาวไปนั่นเองนะครับผมเพิ่งจะหนักจะเต็มไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปข้อมูลการอัปเดตนะครับผมก็มีประมาณนี้แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับระบบอื่นๆนะครับผมที่จะเข้ามาด้วยนะครับผมระบบอื่นๆที่ผมจะว่านะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ครับ ระบบใหม่สนามประลองเรียลไทม์นะครับผมจะแยกโหมดประลองตามอันดับผู้เข้าแข่งขันนะครับผมในลีกเริ่มต้นและโหมดต่อสู้บริวแบบปกปิดนะครับผมและผู้เข้าแข่งขันนะอยู่ในลีกสูงจะทำการต่อสู้ในโหมด pick ban เลือกและแบนแทนนะฮะก็คือเหมือนเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลยเป็นระบบในส่วนของตัว PVP Right แล้วก็ PVP แบบ KOK นั่นเองนะครับผมก็คือ Knight Of Knight นั่นแหละหรือว่า King of King เนาะแล้วก็การอัปเดตอื่นๆนะฮะก็จะเพิ่มระบบนะฮะเป็นเพิ่มระบบผลิตเครื่องประดับ NPC ให้กับรักนะฮะก็จะเป็นการผลิตเครื่องประดับนะฮะแบบยกระดับยิ่งขึ้นเป็นการที่เราจะสามารถได้รับในส่วนของตัวประดับล้ำค่าหรือว่าประดับเรืองรองนะครับผมและก็จะมีในส่วนของการเพิ่มหินรับอุปกรณ์นะครับผมในร้านในส่วนของตัวของเกรนะครับผมแล้วก็เพิ่มวัสดุขัดก่อนเรืองรองนะครับผมที่จะเอามาใช้ทำในส่วนของตัวประดับนั่นแหละนะครับผมแล้วก็เพิ่มในส่วนของตัววัสดุที่เกี่ยวข้องเศษเสี้ยวแห่งการผลิตหินแห่งการผลิตหินแห่งการผลิตเรืองรองแก่นแห่งการผลิตและก็พิมพ์เขียวแห่งเครื่องประดับระบุประเภทนะครับผมทุกอย่างนี้นะฮะเป็นในส่วนของตัว อุปกรณ์ เน้นในส่วนของการใช้งานกับระบบใหม่นะครับผมล้วนๆเลยนะครับผมเกี่ยวกับการ craft ประดับนั่นเอง แล้วก็พวกทุกอย่างเนี่ยเราสามารถหาได้จากคอนเทนต์ในส่วนของตัวบอสรายวันที่กำลังจะเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีในส่วนของการเพิ่มประสิทธิภาพเกมนะครับทำการปรับรูปแบบอุปกรณ์นะครับผมจากอุปกรณ์ที่เป็นแนวนอนจะปรับเป็นแนวตั้งทั้งหมดนะครับผมสำหรับคนที่งงก็ไปดูในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นผมนะครับผมที่ผมเคยทำไว้นะครับผมในไลฟ์นะครับผมทำในไลฟ์ให้ดูนะฮะก็จะเป็นในส่วนของการปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นแนวตั้งทุกชิ้นนั่นเองนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถใส่อุปกรณ์ def แล้วก็เลือดผสมผสานกันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการอัปเดตนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนการ buff ลดพลังงานแล้วก็เพิ่ม EP กับเพิ่มค่าความสัมพันธ์แล้วก็เพิ่มอยู่นะครับผมโอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปต่อไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมโอยาสมิบ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日君という希望という。